สวัสดีทุกท่านที่เคารพรักนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายทุกท่าน นะครับ ที่เข้ามาชมการเดินทางของผมของอันแน่โดนกินที่นอนนอนลายความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ วันนี้ผมเอาน้องๆมาปล่อยกินหญ้านะครับ จะกินหญ้าที่อยู่บริเวณริมคันนาเห็นไหมครับ ดูวิววันนี้สวยมากนะครับ นะครับ ใครที่ถามหาน้องส้มโอแตงโมวันนี้อัปเดตให้ดูแล้วกันครับพอดีผมมานั่ง อยู่โซนบริเวณที่เป็นที่พักแล้วก็มานั่งชมวิวอุ้ยหมามา เฮ้ยมันจะมาหาผมแล้ววะนะ เอาละ น้องๆผมอยู่นี่แหละ ถ้าเดี๋ยวมาปั๊บผมต้องผมจะต้อง ผมจะต้องไปหาน้องๆเลยเห็นไหม นี่มันจากทุ่งนาไม่ใช่ตัวเดียวนะ <laughs> นี่ตัวมันน่าจะมีเจ้าถิ่นอยู่ น้องๆน่ารักมากครับนะ เอา แตงโมลงน้ำแล้วเหรอไอ้ส้มโอลงน้ำ จะกินน้ำหรือว่ายังไงนะมีนี่นี่แตงโมอยู่บนคันนาเอาละมามาหมดละ ไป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  แตงโมส้มโอผม แล้วดูสะพานมันก็ หักแหล่ไม่หักแหล่ ต้องขาเดียวนี่อ้าว หัวทิ่มมันอย่างนั้นนะไปกินน้ำหรือว่าไงวะนะ กินผมปล่อยมากินหญ้านะครับนี่แตงโมส้มโอ เจ้าถิ่นมาแล้วเนี่ยเยี่ยวต่างหาก ก็บรรยากาศที่ผมอยู่ก็โอเคดีนะก็ร่มเย็นสงบร่มรื่นดีพอดีผมมานั่งทำงานเสร็จครับประมวลผลเสร็จปั๊บแล้วก็ตอนแรกว่าจะมาอาบน้ำว่ายน้ำมาพอดีมีแขกเข้ามาพักผมก็เลย ออกมาเอา แตงโมส้มโอมากินหญ้าดีกว่านะครับก็มืดๆอาจจะไปเล่นน้ำอีกทีก็ได้ ออกกำลังกายหน่อยๆครับนะไม่ให้สมองมันเครียดรีแลกซ์ มดมดกัดแตงโมแน่เลยกัดแล้วก็ไปเนี่ย มาลองกินหญ้าเลย แล้วหัวทิ่มอีกแล้วหัวทิ่มเอ้า จะว่ายน้ำรู้ว่ายังไงวะนะโซโคต้าบอกไม่ว่ายน้ำเนี่ยลองดูดิ เจอน้ำแบบนี้จะทำยังไง ลองดูดิว่าจะขึ้นน้ำหรือจะลงน้ำ อันนี้ส้มโอนะครับนะมันก็จะชอบเดินเนี้ยแตงโมนี่ฉลาดแตงโมนี่นอนกินนะเมื่อกี้นอนแบบแบอึ้งลึงกินหญ้าอ่อนนะครับ ลองดูดิจะขึ้นยังไง ว่ายน้ำได้ไหม ไม่ได้ได้นะ หันหัวแล้วหันหัวแล้ว แล้วเอาหน้าทิ่มไปทำไมก็นึกว่าจะกินน้ำ อ่าอ่าดูดูถ้าไงท้องลงน้ำนี่จบเลยนะ กินน้ำมากินหญ้าไว้กินหญ้าไว้ เออถ้าไงท้องลงน้ำนี่คือจบนะโซโคต้าเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย เพียงการแล้ว ตอนจะขึ้นหรือจะลงน้ำเนี่ย ต้องเดือดร้อนถึงเราอีกเนี่ย ลงไปแล้วลงไปอาบน้ำไหม ทดสอบนะครับ ว่าลอยน้ำ ลอยน้ำพอหัวได้ครับครึ่งบกครึ่งน้ำดูเพิ่งจะได้อาบน้ำแล้วเนี่ย <laughs> ออมโผล่จมูกขึ้นมาครับ ไม่ต้องห่วง อยู่นานๆก็ไม่ค่อยดีนะใส่อยากจะอาบน้ำจริงไง มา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 ขึ้นมา อยากจะอาบน้ำ ไงสดชื่นไหม ถ้าแล้วอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยไปไกลครับพอปล่อยปั๊บมันก็จะเดินแถวๆเนี้ยนะครับกินยงกินหญ้าจนอิ่มนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วเวลาปล่อยจะต้องมีไอ้มดตะนอยเนี่ยมาทำมาด้วยทำไมก็ไม่รู้ เหมือนมาดูแหล่งอาหารของมันหรือว่าไงไม่รู้ อืมดูดูดูผมชอบดูคอเจ้าแตงโมนะมันมันมันสุดเลยไงนะมันก็จะแบบ มีหนัง ตรงคอมันเห็นไหม กินหนึ่งที่ห้ากินน้ำไปละอีก ส้มโออยากกินน้ำอยากเล่นน้ำก็ไม่บอก ยิงเต่าโซโกต้านี่ไม่ไม่ลงน้ำนะครับมันมันว่ายน้ำไม่ได้นะแต่มันลอยน้ำได้นะครับ มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับแต่อยู่ตลอดไม่ได้ครับมันจะอยู่บนบนบกเป็นส่วนใหญ่นะครับ เมื่อกี้มันมันเอาหัวทิ่มไปผมไม่รู้ไม่รู้มันจะลงไปกินอะไรหรือว่ามันจะ หิวน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ เออหยุดเลยเวลามันอาบน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะแบบ นิ่งๆเหมือนตากแดดให้ตัวมันแห้งอย่างเงี้ย ประจำเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเจ้าแตงโมอิ่มปั๊บเดี๋ยวผมเอาเต่าเก็บแล้วนะครับก็วันนี้มา vlog ให้ดูครับบอกเล่าเรื่องราวของ การที่ได้ใช้ชีวิตอยู่อีกหนึ่งวันครับก็นั่งทำงานอยู่เดี๋ยวอีกสองสามวันมีแผนครับนัดไปตามนัดก็ ภาวนาให้น้ำลดลงครับถ้าน้ำลดลงเราก็จะได้เดินทางไปตามเส้นทางที่ผมตั้งตั้งใจไว้นะครับกับคนที่นัดเป็นแฟนคลับ วันนี้ก็เจอแฟนคลับครับก็ อยากจะให้ผมไปพักฟรีขอบคุณมากเลยบอกนะตรงนี้ผ่านหน้ากล้องเลยแต่ว่าบางทีเนี่ย ผมเกรงใจ ผมมาอยู่ที่แบบเงียบๆแล้วก็ไม่มีคนรู้จักในนั่งทำงานเต็มที่บางทีก็แฟนคลับก็ดีครับ take care ดีเงี้ยผมก็รู้สึกเกรงใจทุกคนนะครับพี่ๆทุกท่านแหละ บางทีรีวิวให้ได้ครับแต่บางทีก็อาจจะค้างได้แค่วันแต่ครั้นี้เรื่องเรื่องมันคือมันต้องแพ็คกระเป๋าไงเวลาผมไปทำงานมันจะทำงานมา สามสี่ วันห้าวันเงี้ย แต่มันจะเสียเวลาตรงแพ็คกระเป๋าเนี่ยมันของเยอะผมจะเอาเต่ามาด้วย เอาโน้ตบุ๊กเอาเสื้อผ้าเอาอุปกรณ์ชาร์จแบตโอ้ต่างๆมากมายมันก็เลยทำให้แบบว่าเก็บกระเป๋าลำบากผมก็เลยไม่ค่อยที่จะ ได้อ่าได้ได้ย้ายของสักเท่าไหร่ครับไปก็ประมาณ สองสาม วันแล้วผมก็เกรงใจมันดีมีคงมีแขกเงี้ยผมสู้ผมจ่ายตังค์ให้ผมพักผมขอจ่ายตังค์ดีกว่าจะได้พักสบายสบายใจ นะครับ แค่นั้นเองนะครับไม่ไม่ต้องอะไรมากครับนะถือว่าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เอาวันนี้ก็ซัดมาม่าตามเคยนะตัวผมเองนะครับ พอพระอาทิตย์รับขอบฟ้าเมื่อกี้แสงสวยมากเลยนะนี่คือเริ่มรับขอบฟ้าแล้วครับก็ พระจันทร์ตรงนี้ครับนะตอนนี้เวลากี่โมงไม่แน่ใจน่าจะประมาณหกโมงกว่ากับทุ่มหนึ่ง vlog ให้ดูสดๆเลยนะครับว่าวันนี้ อ่าผมก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ครับนะเดี๋ยวสิบนาทีแล้วผมจะเอาน้องเต่าไปแล้วนะครับ แตงโมไม่อิ่มส้มโอก็ ส้มโอน่าจะอิ่มแล้วส้มโอมามากินตั้งแต่แรกๆแตงโมเพิ่งจะมาเริ่มกิน นะครับบอกว่าทุกคนยังคงให้กำลังใจผมนะครับในฐานะที่เป็นนักเดินทางนะเมื่อวานผมถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดแล้วก็คนอ่ะกินนะ คนก็ก็รู้นะครับว่าผมใส่เสื้อตัวนี้ตัวเดิมนะฮะเดี๋ยวดูก่อน นี่ ตัวเดิมครับ คือเวลาออกข้างนอกผมจะเปลี่ยนเสื้อแขนยาวเกงยีนนะครับแต่เกิดไปอยู่ในในในห้องหนังผมจะใส่เสื้อแบบเนี้ยไว้นอนเป็นชุดนอนผมเสื้อบอล กางเกงบอลใส่นอนนะครับ แบบนั้นเลยครับผู้ชายก็จะง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยยุ่งยากอะไรเงี้ยนะเผื่อหลายๆคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่ อันนี้คือเป็นชุดนอนแล้วก็ชุดที่ออกกำลังกายไปรับไปเตะฟุตบอลวิ่งอะไรก็ออกกำลังกาย น้อยมีคนมาเล่นน้ำด้วยสาวว่ายน้ำสาวๆมาดูก่อน กำลังจะเล่นน้ำเลยมีสาวๆมาเล่นน้ำ อืมเอาเลยมีเพื่อนเล่นน้ำแล้ว แต่ฟังเสียงไม่ใช่ละอ่าแตงโมอิ่มแล้ว แตงโมน่าจะอิ่มแล้วครับแตงโมก็นี่เป็นไง นอนอึงลึงแล้วนะครับ ส้มโอก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับผมขออนุญาต vlog ให้ดูสิบนาทีครับเดี๋ยวก็จะเอาน้องๆกลับกลับห้องแล้วนะครับ ก็ยังไงแล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปครับหลายๆคนบ่นว่าน้องมดหายไปไหนน้องมดยังอยู่ครับแต่ว่าอาจจะมีคนอื่นมาคั่นกลางน้องมดนิดหน่อยนะก็เดี๋ยวน้องมดจะกลับมา เป็นเส้นทางที่โหดกว่าน้องเขียวผมบอกเลยว่าโหดจัดประหลัดบอกใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดครับเพราะว่ามันโหดมากแล้วก็สวย สวยแบบว่า ไม่อยากจะเอาเฉลยนะฮะเดี๋ยวรอชมรอชมนะครับก็ อยู่เส้นทางการทางแล้วผมก็จะไปเส้นทางชนบทแล้วก็เส้นทางที่แฟนคลับที่ติดต่อมาบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ผมไปร่วมงานก็ใกล้จะถึงแล้วครับแล้วก็ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในแถวแถวป่าวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของก็ยังคงเรียบง่ายดีงามแล้วก็การ การมีมิตรไมตรีจิตของผู้คนก็ยังคงเป็นแบบพึ่งพาอาศัยครับเอาแรงกันนะครับไม่ไม่ไม่ได้ใช้เงินเป็นส่วนใหญ่ครับกินอะไรก็ง่ายๆครับ แล้วก็ยังมีเส้นทางที่ผมต้องไปอยู่นะครับอย่างที่บอกคือมีนัดต้องไปตามนัดแต่ครั้นั้นดูเรื่องของน้ำแล้วก็ดูเรื่องของรายละเอียดอื่นๆอีก ส้มโอจะเป็นอย่างเงี้ยชอบเดินอย่างเงี้ยนะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะไปนะครับเดี๋ยวก็ ข้ามฝั่งก่อนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาแล้วแต่ว่าผมผมไม่ได้ให้ส้มโอแตงโมไปกินหญ้าตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นหญ้าที่แบบหญ้าเขาเพิ่งตัดไง ก็จะไม่กินหญ้าสดๆที่อยู่ริมคันนาเนี่ยตรงนี้ก็ไม่เขาก็จะไม่ใส่สาร เคมีหรือแม้กระทั่งอะไรเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ครับพวกเต่าพวกอะไรกินก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ตกลงหิวว่าไงเนี่ยส้มโอน่ะไปไกลจัง ไปกินหญ้าเลยไปทำอะไรนะผมดูส้มโอก่อนแตงโมนี่แตงโมนี่อิ่มแล้วนอนแล้วนี่คือนอนแล้วหัวถ้าหัวทิ่มนี่คือหลับแล้วต้องเอาไปนอนในในที่ของมัน จะลงน้ำอีกรอบมั้ง ยังไงก็คือมันก็กินหญ้าสดๆแล้วครับนะถ้าถ้าไม่ผมไม่มีผมจะไปซื้อในตลาด ส้มโอยังไม่อิ่มมันมันเลือกกินนะกี้มันมันกินไปเยอะมากเลย ไม่กินไปแล้วนะไม่มีโอกาสนะเออมันกินเนี่ย แต่นี่กินนาทีแรกเดินหาสักไกลเลยอ่ามันกิน แต่จะนอนแล้วนะครับเข้าห้องก็นอนนะครับนะ น่ารักครับเนี่ยนะกินอิ่มก็นอนเนี่ยเลี้ยงง่ายครับ คราวนี้ อัปเดตข่าวนี้ทางฝั่งรัฐฉานทางทางเมียนมาตอนนี้ก็คือมีเกี่ยวกับทางการติดโควิดนะครับก็เพิ่มเติมน่าจะล็อกดาวน์ครั้งที่สองก็น่าจะอีกนานครับกว่า ด่านจะเปิดอันนี้เราก็ไม่ได้หวังแล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับก็ ดูเรื่องราวการทางที่ผมเดินทางดีกว่าผมมีนัดค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าคราวนี้ connection ในการไปที่อื่นเนี่ยมันก็คงต้องต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องทำให้เป็น connection ที่ดีนะครับ นะโอ้ดูแตงโมพอออกมานี่ปั๊บไม่ไม่ไม่เดินนะดูดิ พังกปากกินจังเลยแตงโมนี่เป็นตัวที่น่ารักมากสำหรับผม ส้มโอก็จะน่ารักอยู่แต่ว่ามันจะเดินบ่อยแต่มันก็จะแบบยังไงอะ กินหญ้าอยู่ นะนะล่ำลาบรรยากาศไปนิดไปแล้วนะครับนาดูน้องเต่าของผมวันนี้ครับว่ามันน่ารักเป็นยังไง มาเล่นน้ำจริงนะ เดี๋ยวคนมาเล่นน้ำไปให้เราก็ว่าจะอาบน้ำซะหน่อยเอ้ยเราว่าจะไปว่ายน้ำแต่เราว่ายน้ำทุกเย็น อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ตามชมและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกเนาะ ไปแล้ว ดูบรรยากาศนะ นี่ อีอ่ะสวยเนาะท้องฟ้า จัด